ให้โชคดี มีบุญหลายๆ สาธุ สาธุ โอ้ โยม โยม อาตมา บ่ได้รับเงินนะ มีอาหารไหม
อ๋อ เดี๋ยวจะซื้อ
เป็นอาหารเจ
โอเค
ไม่เป็นไร เป็นกับข้าว สาธุ อนุโมทนานะ เป็นไง ได้ผลผลิตเยอะไหม
ปีแล้วล่ะ ปีแล้วก็ได้เยอะ
ได้เยอะอยู่นะ ราคาดีไหม
ราคาดีเหมือนกันปีที่แล้ว
เหรอ
ครับผม
ปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว ปีนี้กำลังจะใส่สารอยู่ครับ
โอ้ สาธุ ใส่อาหารก็พอนะ โชคดี โชคดี มีความสุขนะ สาธุ สาธุ ครับ โชคดีนะ สาธุ สาธุ